เงียบกิ๊บ บอกให้ใส่ชุดสีเขียวเงียบใส่เลย
พี่วันที่สิบแปดมิถุนายนพูดโน
no ไม่ทำไมไม่ใส่ ใส่สิ พี่มะนาวไม่มาหรอพี่มะนาวพี่มะนาวอยู่ไหนเนี่ย พี่ชื่อ พี่ชื่อทีมพี่เต็มแล้วกำลังกดเข้าทีมแต่เต็มเอาเอาเอาเลขเอา ยู ไอ ดี มา เอาเอา ไอ ดี พี่มาเดี๋ยวผมแอดไป เดี๋ยวผมแอดแล้วเชิญไป เอา ยู ไอ ดี มาเร็ว ยู ไอ ดี มา ยู ไอ ดี มา เดี๋ยวผมแอดไปเอง พี่แตง
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตง
พี่แตง เอาพี่แตงคนเรียกเนี่ยไม่ตอบอ่ะ
ฮะ
เรียกก็ไม่ตอบ
ฮะ
มีคนเรียกอ่ะไม่ได้ยินหรอ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตงพูดหน่อย
เอา ยู ไอ ดี ให้ผมก่อนพี่เอา ยู ไอ ดี ให้ผมก่อนเดี๋ยวผมแอดไปแล้วเดี๋ยวผมเชิญไป
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เดี๋ยวผมแอดไปแล้วเตอแล้วแล้วแล้วชวนไป ประมาณสิบกว่าตัวตรงนี้ เสร็จกูแน่ วี เอส เอส ไม่ใช่
ได้ปืนแล้ว
สไนสวยงามไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย ใครยิงผมวะ ใครยิงอ่ะพี่แตงใครยิงวะ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตงพูดหน่อย
เอาพี่แตงพูดหน่อยเขาบอกพี่แตงพูดหน่อยไม่ได้ยินเหรอวะ
พี่สามหนึ่งดีวะพูดเดี๋ยวแต่งตัวรอนะพี่แตง พี่ทิวาพูดมาแล้วนะ
สวัสดีพี่ทิวามาแล้วนะ ดูทุกคนชื่อมันไม่เหมือนกันตรงไหนอะสองคนเนี่ยดู ดูมันบอกชื่อไม่เหมือนกันดูดู ดูใครๆก็งงถ้าเป็นเพื่อนสองคนนี้ เฮ้ยคน คนคนตรงไอ้ว่าขาวโคตรเจ็บโดนไปร้อยหกสิบอะ
พี่ทิวาพูดฮะ
ฮะห้าอะไรพี่ทิวา ตายยัง
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดไม่ใช่พี่แตงคะแต่เป็นพี่นัท
เนี่ยไม่รู้พี่แตงหรือพี่
พี่ทิวาพูดแยกไม่ออก
พี่เรือเนี่ย ใช่แยกไม่ออกใครๆก็แยกไม่ออก ใครจะไปแยกออกชื่อเหมือนกันขนาดนี้ แล้วเขาถามเขาเขาบอกว่าผมเชิญผิดได้ยังไง ชื่อเหมือนกันขนาดนี้ ไม่เชิญผิดได้ยังไง
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตง
พี่แตง เขาไม่ตอบหรอกเรียกเรียกพี่แตงอ่ะต้องบอกว่าพี่แตงคนบ้าผัวปุ๊บตอบปั๊บอ่ะลองดูไม่เชื่อ แตงคนบ้าผัว เขาตอบปุ๊บตอบปั๊บเลยอ่ะ
Triple kill.
ข้างบนอีกสอง
พี่ทิวาพูด Free Fire ไม่เตือนหรอ
Free Fire ไม่เตือนเหรออะไรอ่ะ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตงคนบ้าผัว
เออนั่นแหละเรียกสองสามทีเดี๋ยวก็ตอบ เอ๊ะมันไปไหนหรอวะ ที่มันยังอยู่ในโดรนอยู่เลยมันหายไปแล้วทุกคน
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดไม่ติด
ไม่ติดอ๋อไม่ติดอ๋อ เนี่ยเจอละ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดไม่ตอบ
ไม่ไม่ตอบ
Quadra kill.
ทางซ้ายมีอีกสองตัว นี่ยังไม่โดน
ขี้เกียจตอบ
ขี้เกียจตอบด้วย
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตงคนบ้าผัว
พี่แตงคนบ้าผัว
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตงคนบ้าผัว
ถูกต้อง ถูกต้อง
พี่ทิวาพูดเมื่อวานไป
เมื่อวานไปเหรอ เขาบอกเขาบอก ยู ไอ ดี ผมหรือยังอ่ะพี่พี่มะนาวอ่ะ พี่มะนาวบอก ยู ไอ ดี ผมยังเดี๋ยวผมแอดไปบอกได้เลย เฮ้ย วี เอส ว่ะเล่นอะไรดีวะ เล่น วี เอส ดีกว่า เฮ้ยมีคนเก็บ airdrop อันโนอันไกลอ่ะ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดไปคุยกับแฟนดีกว่าพี่แตงไม่ตอบ
ไม่รู้แพลนดีกว่าพี่แตงไม่ตอบ
พี่ทิวาพูดเมื่อวานเสียงเป็นไร
ไปไหนก็ไป รำคาญ
เมื่อวานเสียงเป็นไร
Dominating.
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดไปละ
โอเคไว้เจอกันครับพี่สายลม
ไปเลย
มันไปไหนแล้วอ่ะ ตัวเก็บไอ้ดอกไปไหนวะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไอ้ตัวเก็บไอ้ดอกหายไปอ่ะ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดไม่ไป
เข้าหัวไม่แตกว่ะ เข้าหัวไม่แตกไอ้ตัวเก็บไอ้ดอกไม่แตก
ก็แล้วแต่มึง
เก็บมันเก็บมันไอ้ตัว ตัวเนี้ย แตกไปดิ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Unstoppable.
โคตรแม่น โคตรแม่นผมบอกแล้วผมโคตรแม่นอ่ะทุกคน ทุกคนคอมเมนต์ให้มีรูปหัวใจก็ได้นะคอมเมนต์ใส่รูปหัวใจใส่รูปอะไรสักอย่างผมลืมละมันเป็น quest นะ ห้าร้อยครั้งนะทุกคนพิมพ์ได้นะ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่นัดเก่งมาสก
เก่งมาสกคืออะไรอ่ะ เก่งมาสกคืออะไรอ่ะ
กำลังยึดคลังแสง
เพลงมาสุก
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่นัดเก่ง
พี่นัทเก่งแล้วมาสกคืออะไรอ่ะ มาสกคืออะไรอ่ะ <laughs> รู้แล้วผมเก่งแต่มะสกคืออะไรอ่ะ เอาแล้ว ปู่มาเหรอปู่ปู่พี่แตงไม่อาบน้ำครับปู่
ฮะ
พี่แตงไม่อาบน้ำครับ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพิมพ์ผิด
พี่
พิมพ์ผิด
ปู่ไม่ได้อยู่ด้วยตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบตาย โอ้โหโคตรถึก
มีแต่เสียงคนร้องเพลงอะตอนนี้
อะไรนะโอ้ยโอ้ยอ่ะ ช่วยหน่อยพี่แตงโดนยิง เกือบตาย
โอ้ช่วยยังไงอาห่างกันสามร้อยเมตรโอ้
อุ้ยบนไอสะพานก็มา
สามร้อยเมตร
Team Wipeout.
สะพานแตกสอง เมื่อกี้ตัวไหนมันยิงวะ บนบ้านเหรออยู่บนไหนอะ ตัวไหนมันยิงอะ ยิงเกือบตายเกาะเกือบแตก
ใครวะน่ะ
พี่ทิวาพูดอ่อ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ไหนมันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอจริงๆเนี่ยมันบ้านหรืออะไรเอาเจอแล้ว
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดเยพี่แตงพูดแล้ว
เฮ้พี่แตงพูดแล้ว
พี่เอ็มพีพูดจำผมได้เปล่า
จำผมเดี๋ยวป่าจำได้สวัสดีครับ อุ้ย
พี่ทิวาพูดเล่นด้วย
เล่นด้วยได้เลยแป๊บนึงพี่ทิวารอแป๊บนึงนะ
บืดบืด
พี่แตงช่วยเพื่อนหน่อยลูก
ไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห
เนี่ยข้างหลังเนี่ยพี่แตงยิงมันนี่ไอ้ไอ้ม่วงม่วงไอ้พี่แตงหรือพี่พี่เรือวะเนี่ยไอ้ม่วงม่วงเนี่ย
อืม ฮะ
ไอ้เกาะม่วงเนี่ย
เอาเฮ้ย
ตุยตูมัน เออ อุ้ยพี่แตงยิงมันไม่โดนหรอ
โดน
เอ้าพี่เรือตาย แตงไปชุบพี่เรือด้วย เดี๋ยวไปชุบพี่เรือก่อนนะ เฮ้ยตรงพี่เรือมีคน
โอ้โห โดนแล้ว
ชุบไม่ได้แล้วตรงนั้นชุบไม่ได้แล้ว ตรงพี่เรือชุบไม่ได้แล้วไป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 ชุบตรงอื่น ชุบตรงอื่นก่อนชุบตรงอื่นก่อน ไปชุบไหนดีอ่ะโอ้ไม่มีที่ชุบแล้วอ่ะต้องชุบตรงพี่เรือนี่แหละไหนวะมันอยู่ไหนวะไม่ใช่นั่นเพื่อนชุบบงเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มันอยู่ที่ชุบอ่ะอยู่ตรงตู้ชุบอ่ะ
โอ้โดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลังวิ่งตามไปแล้วพี่แตงสองตัวข้างหลังวิ่งตามพี่แตงไปสองตัวหันหลังก็ไปยิงพี่แตงสองตัวไม่หันมาตายแน่พี่แตง
ว่า
มีอีกตัวหนึ่งนะยังไม่ตายนะอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่แตงข้างหลังอ่ะชุบพี่เรือได้แล้ว
สองตัวเมื่อกี้ยิงมาแล้ว
เอายิงสองตัวเลยเหรอป๊าดมันฟุกหรือมันโหดวะพี่แตงเก็บสองอ่ะทุกคน
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตงก็กง
ไปไป พี่แตงก็โก่งใช่ไหมพี่แตงมันโก่งมันโก่งไงตัวพี่แตงไงมันกลงกลงป้งใช่ไหมพี่แตงมันกลงป้งนะทุกคน
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตงก็เก่ง
อ๋อโก่งด้วยเก่งด้วยใช่ไหม
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพิมพ์ผิด
อ๋อพิมพ์ผิดเหรอนึกว่าโก่งด้วย
Killing spree!
ตุยตูด
กูโดนแล้วพี่ ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเด้อระวังเด้อ
พี่ทิวาพูดเล่นด้วยพี่นัท
ได้เลยครับผมรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเล่นกับพี่สามหนึ่งนะพี่สามหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะระวังเด้อนั่นไงตรงตรงไอ้ดอปอะพี่เอาพี่แตงตายเหรอหรือพี่เรือดิสับสนกับพี่แตงพี่เรือเนี่ยชื่อเหมือนกันทำไมมันเหลือเจ็ดตัววะ
ศัตรูอยู่นี่
ข้างหลังข้างหลังครับผมข้างหลังตรงสลิง อุ้ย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  มันเจาะไอ้วอลแล้ว
skill cooldown อยู่
เอื้อได้ที่สองทุกรอบเลย มา พี่สามหนึ่ง